ติดตั้งและ calibrate เครื่องพิมพ์ อี แซด หนึ่งสองศูนย์ ทำอย่างไรไปดูกัน สวัสดีค่ะ พบกับสาลี่ Genius Group อีกเช่นเคยนะคะสำหรับ VDO นี้นะคะสาลี่ก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดจากแบรนด์ GODEX รุ่น อี แซด หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ แล้วก็จะสาธิตวิธีการ calibrate ก่อนเปิดใช้งานเครื่องด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง เราเปิดกล่องขึ้นมานะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องใช้ก็คือสาย เอ ซี ค่ะ ต่อด้วย ยู เอส บี ถัดไปเป็นอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็แกนริบบอน ต่อไปค่ะ แกนเก็บริบบอนค่ะ แล้วก็อันนี้แกนเก็บสติกเกอร์นั่นเอง ถัดไปม้วนสติกเกอร์ค่ะ และสุดท้ายริบบอนค่ะ อันนี้นะคะคืออุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการประกอบเครื่องพิมพ์ และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ ตัวเครื่องพิมพ์ GODEX อี แซด หนึ่งสองศูนย์ นั่นเอง นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องสีดำ อี แซด หนึ่งสองศูนย์ ค่ะสำหรับขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นวิธีการติดตั้งเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด อี แซด หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ สาลี่จะให้เพื่อนๆเปิดปุ่มด้านข้างเพื่อยกฝาขึ้นมาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการใส่ริบบอนและการใส่สติกเกอร์นั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันจะได้แก่ แกนริบบอนตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแกนเก็บริบบอน วิธีการให้เพื่อนๆสังเกตที่แกนริบบอนค่ะ เขาจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งจะมีแฉก ส่วนอีกด้านหนึ่งไม่มีแฉกนะคะ เราจะใช้ด้านที่ไม่มีแฉกใส่เข้าไปในแกนเก็บสติกเกอร์ แล้วดันให้สุดค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำด้านที่มีแฉกไปใส่ฝั่งที่มีเฟืองของล็อกเครื่องพิมพ์แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วถัดไปให้เพื่อนๆนะคะ กดปุ่มสีเขียวทั้งสอง เพื่อเป็นการเปิดฝาเครื่องเอาไว้ใส่ผ้าหมึกริบบอนนั่นเอง ถัดไปจะเป็นขั้นตอนของการใส่ผ้าหมึกริบบอนค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือม้วนผ้าหมึกแล้วก็แกนริบบอนเหมือนเดิม ซึ่งวิธีการอันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแกะผ้าหมึกออกมาก่อน ตัวนี้จะสังเกตว่าจะให้ปลายผ้าหมึกนะคะ ไปทางด้านหลังแบบนี้ แล้วก็เราจะใช้แกนริบบอนด้านที่ไม่มีแฉกค่ะ ใส่ไปทางด้านซ้ายของเพื่อนๆ แล้วดันให้สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำด้านที่มีแฉกไปใส่ตรงฝั่งที่มีเฟืองของล็อกเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดเหมือนเดิม นะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็จับปลายผ้าหมึกออกมาให้เป็นระเบียบค่ะ ทีนี้ขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนๆนะคะนำปลายผ้าหมึกไปติดบริเวณ แกนเก็บริบบอน โดยใช้เทปกาวนะคะ ซึ่งอันนี้สาลี่แตะไปเรียบร้อยแล้ว นำมา ม้วนขึ้นมาแล้วก็ติดบริเวณแกนเก็บริบบอนด้านบน แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆค่อยๆหมุนเฟืองสีเขียว เพื่อให้ผ้าหมึกตึงแล้วก็เรียบค่ะ ค่อยๆค่อยๆหมุนนะคะ เมื่อผ้าหมึกตึงและเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะพักไว้ก่อน ขั้นตอนถัดไปจะเป็นวิธีการใส่แกนเก็บสติกเกอร์นั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือนี่ค่ะ แกนเก็บสติกเกอร์ แล้วก็ม้วนเก็บสติกเกอร์นั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแกะอุปกรณ์ของแกนเก็บสติกเกอร์ออกมาก่อน แล้วก็ทีนี้ไปดูที่ม้วนสติกเกอร์ค่ะ ให้สังเกตที่ม้วนสติกเกอร์นะคะ เราจะใช้ปลายหันออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ นำแกนสีเขียวใส่เข้าไป หลังจากนั้นปิดฝาทั้งสองด้านโดยใช้ด้านที่เป็นด้านเรียบนะคะ ใส่เข้าไปให้ชิดกับตัวม้วนสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ ใช้ด้านเรียบใส่เข้าไปก่อนนั่นเอง จากนั้นจัดสมดุลนะคะ แล้วก็นำไปใส่ที่เครื่องพิมพ์ได้เลย จะใส่ช่องนี้นะคะ ทีนี้ เก็บระเบียบ ปลายสติกเกอร์ค่ะ โดยให้เพื่อนๆค่อยๆใส่เข้ามาด้านใต้เครื่อง แล้วก็ให้ปลายของม้วนสติกเกอร์นะคะ มาหยุดอยู่ที่ปากของเครื่องพิมพ์แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะจัดระเบียบโดยวิธีการ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มสีเขียวที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านใน เราจะดันเข้ามาให้พอดีกับขนาดของความกว้างสติกเกอร์ค่ะ เมื่อพอดีแล้วหยุดนะคะ หลังจากนั้นทีนี้เสร็จแล้วเราจะปิดฝา ที่ใส่ริบบอน กดลงไป แล้วก็ปิดฝาเครื่องลงได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนของการใส่ริบบอนแล้วก็การใส่ม้วนสติกเกอร์นั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นวิธีการต่อสายไฟต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะสาลีจะไปสาธิตวิธีการต่ออะแดปเตอร์เข้ากับสาย เอ ซี นั่นเอง อ่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำสาย เอ ซี ไปเสียบเข้าที่ช่องของอะแดปเตอร์ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ อีกด้านหนึ่งจะมีแจ็คหัววงกลมเล็กๆ ให้นำตัวนี้ไปเสียบที่ด้านหลังของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดได้เลย และอีกด้านหนึ่งที่เป็นหัวปลั๊กไฟนะคะ ก็นำไปเสียบปลั๊กได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นอุปกรณ์สาย ยู เอส บี นั่นเอง ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีสองด้าน ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู กับด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สำหรับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เราจะนำไปเสียบที่ด้านหลังเครื่องพิมพ์ค่ะ แล้วก็ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราจะนำไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้สั่งพิมพ์นั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนของการ calibrate เพื่อเริ่มต้นใช้งานเครื่องพิมพ์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม feed หรือว่าปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้กดปุ่มเปิดเครื่องด้านหลังค้างไว้เหมือนกัน จนกว่าจะมีเสียงแจ้งเตือนแล้วก็ไฟกระพริบถึงค่อยปล่อยมือค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เครื่องพิมพ์ก็กำลังทำการ calibrate ให้ค่ะ calibrate เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบริเวณของกระดาษสติกเกอร์จะตรงล็อกพอดี เพื่อนๆสามารถฉีกออกได้เลย เพียงเท่านี้ก็สามารถเริ่มต้นพิมพ์บาร์โค้ดกันได้แล้วล่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ Service ของ Genius Group นะคะ เราก็จะมีทีมงาน Genius Service คอยให้บริการเพื่อนๆอยู่นั่นเองสำหรับVDOนี้สาลี่ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ